มา
เหี้ยออกคิงผู้ยิ่งใหญ่
นี่เราจะพามาดู The New Beta
ก็ มี อาร์ติออสวะ
The New Beta ใหม่ของ Arena 7K ว่ะเชี่ย
มันจะมีใครสักคนหนึ่งอะที่แบบอยู่ดีก็แบบว่าเออ
อย่าถึกวัวตายควายล้ม นี่ไม่ติดใบด้วย มาละ
ไอ้เหี้ย
ต้านทานมาแล้วเพิ่มพลังป้องกันโอ้เข้า200โอ้ นี่ใครกูมาละ
โอ้ยใครผ่านโอ้ย1,700โอ้ย
นี่ นี่มาละมันกลางโลละมันกลางโลละมันกลางโลละนี่
เก็บเดียว
นี่ใบตะกิด นี่โคมาละโค1,000อ่ะติดจุดอ่อนด้วย
แข็งแกร่งที่สุดเลย
1,000อ่ะนี่500นี่600ไม่กระเดื่องไม่ลดไม่รู้สึกมาละ
ตัวได้แข็งแกร่ง
แปะระเบิดอะแปะระเบิดอะ
ร้อย
แปะระเบิดละแปะระเบิดมาละ แปะระเบิดเสร็จนี่ใครต่อใครกูมาละนี่
ไอ้
ไม่สะกิดไม่สะกิดมาละแม่ง
สี่ 1,400
มันเพิ่มพลังป้องกันไหม มาละนี่คูดนี่คูดกูทำโอ้โห
นี่แล้ว
600
อะไรต่อแล้วอะไรต่อเพิ่มโล่ใหม่เลย
มาละมันกลางโลใหม่ กลางโลใหม่มาแล้วไม่สะกิด ไม่รู้สึกเจ็บเจ็บคันคัน นี่แล้วกูทุบต่อ400นี่ ไม่รู้สึก ไม่สะทกสะท้าน กูจะอยู่อย่างนี้3 นาทีเลยเหรอไอ้เหี้ย นี่ไม่เห็นไม่ติดด้วย โอ้ยโลหายละโลหายละโลหายละ และกูใบไม่ติด
ไม่ติดแล้วเพิ่มต้านทานต่อเลย
แล้วมัน buff ใหม่แล้วมัน buff ใหม่แล้วมัน buff มาใหม่ นี่แล้วกูทุบไม่รู้สึก โอ้ยใกล้ตายแล้ว
3 วิบุ๊กอีก3 วิอีก3 วิ
มาแล้วมา มึงกลางแล้วเออ
เออเพิ่มเกาะใหม่เลย
มันกลางแล้วนี่ไงโอ้โหมึงดูหลอดเลือดมาดิไอ้เหี้ย ไปเลยไม่รู้สึก ไม่สะทาน
เอ้ยเพิ่มเกาะใหม่
เอ้ยโลหายเว้ยโลหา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 ย
เอ้ย
โลหายโลหาย
โอเค
โอ้ยเยอะเย็ดแม่เหี้ยเดี๋ยวถ้ากูตีเหี้ยอะไรอยู่เนี่ยไอ้เหี้ย